สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่นเกมค่ะ
มื้อใดเขามีทัวร์มาแล้วมึงบอกเลยว่า ทัวร์อย่าง ทัวร์เตา เตา
ไป เราจะไปกันเลย
ไป โฆษณาอีกแล้ว ฉันไม่ชอบโฆษณาเลย จริงๆ ขอร้องเถอะ วันหลังโฆษณาอย่ามา เนาะ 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 รอนานอีกแล้ว ขออภัยด้วยทุกคน กล้องมองไม่ค่อยชัดจริงๆ มองไม่ค่อยชัดเลยกล้องเรา
มาเลย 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 เราก็ชอบ
เอียงจัง โคตรเอียงเลยทุกคน กล้องเรา เป็นแบบนี้เลย เนี่ย กล้องมองไม่ค่อยชัดเนี่ย ทุกคน ใครมองชัดบอกมาเลยใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์เนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย กล้องเป็นแบบนี้แล้วทุกคน ช่วยด้วย
ใครทำเราก็ตายไปเองค่ะ ปล่อยไป
เนี่ย
ปล่อยไปนะคะ
ปล่อยไป ไม่จริง ไม่จริง ใครมาต่อยเรามันก็ตาย มันก็ตายเอง ขออภัยนะทุกคน กล้องมองไม่ชัดอะดำปิ๊บปีเลยตอนเนี้ย